สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Home Visit และโครงการใหม่ของ AP Thailand ค่ะ MODEN รามอินทรา-หทัยราษฎร์นะคะ ที่นี่เขาออกแบบบ้านในแนวที่เรียกว่า Modern Japanese ค่ะ นั่นก็คือเน้นที่ความเรียบง่าย มีความมินิมอล แต่ว่าขณะเดียวกันการออกแบบพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเขาทำไว้รองรับกับการใช้ชีวิตคนเมืองยุคใหม่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แบบบ้านของที่นี่นะคะ มีถึง 7 แบบเลยทีเดียว ไปดูข้อมูลเบื้องต้นของแต่ละแบบด้านในโครงการค่ะ เชิญเลยค่ะ แบบบ้านคุโมะ 150 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น 2 ที่จอดรถ แบบบ้านไอโดะ 160 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น 2 ที่จอดรถ แบบบ้านนามิ 175 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ห้องนั่งเล่น 2 ที่จอดรถ แบบบ้านยูกิ 185 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ห้องนั่งเล่น 2 ที่จอดรถ แบบบ้านโฮชิ 185 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น 2 ที่จอดรถ แบบบ้านฮายาชิ 210 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ห้องนั่งเล่น 2 ที่จอดรถ แบบบ้านชิเซน 235 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 2 ห้องนั่งเล่น 3 ที่จอดรถ และนี่คือชิเซนนะคะ เป็นบ้านไทยใหญ่ที่สุดในโครงการ MODEN รามอินทรา-หทัยราษฎร์ค่ะ พื้นที่ใช้สอยหลังนี้นะ เยอะค่ะ 235 ตารางเมตร ฟังก์ชันคือ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ มี 2 ห้องพักผ่อน มี 1 ห้องครัว แล้วก็บริเวณโรงรถกว้างๆ จอดได้ถึง 3 คันเลยทีเดียว บ้านหลังใหญ่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นที่ดินก็ต้องกว้างเป็นพิเศษด้วย ไทป์นี้นะคะ จะเริ่มต้นที่ประมาณ 54 ตารางวาขึ้นไป การออกแบบบ้านนะคะ เขาจะมีประตูไว้ 2 จุด ประตูด้านนี้ก็คือจากโรงรถ สามารถเข้าบ้านได้ ก็คือเวลาที่มีแขกเราก็อาจจะเข้าออกทางนี้เลี่ยงไม่ให้รบกวนกัน หรือว่าช้อปปิ้งซื้อของมาถอยรถเข้าบ้านปุ๊บ ขนเข้าไปเก็บในบ้านด้านนี้ก็มีความสะดวกด้วยเหมือนกัน ส่วนประตูหลักอยู่ด้านนี้ค่ะ นี่ โอ้ ออกแบบให้เป็นบานสวิง ข้อดีคือคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยได้ความเป็นส่วนตัวที่ดีมากๆ แล้วก็ความแข็งแรงก็เพิ่มมากขึ้นด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกัน นี่ค่ะ โอ้โห พื้นที่ภายในบ้านแบบชิเซนของ MODEN รามอินทรา-หทัยราษฎร์นะคะ คือเข้ามาเนี่ยความรู้สึกแรกปลอดโปร่ง สว่าง สบายตาที่สุดเลย เพราะว่าการออกแบบช่องเปิด รับแสงรับลมธรรมชาติด้านหน้าด้านข้าง โดยเฉพาะด้านหน้าเนี่ย โอ้โห คือบานใหญ่มากค่ะ กระจกเขียวตัดแสงนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะมีมุมที่เป็นกระจกเข้ามุมเป็น bay window ด้วย เพราะฉะนั้น อยู่ในบ้านเนี่ยเราจะได้มุมมองที่เปิดโล่งเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม โอ้โห ดูดีมากเลยอะ แล้วก็ดู layout พื้นที่ใช้สอยค่ะ กว้างๆเลยสำหรับตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ครอบครัวใช้เวลาร่วมกันได้อย่างสบาย โซนด้านหน้าเป็น living เห็นไหมคะ พื้นที่กว้างมาก แล้วก็ความต่อเนื่องกันด้านในก็คือโต๊ะอาหาร dining ค่ะ คุณจะขยายให้เป็น 6 ที่นั่งเป็น 8 ที่นั่ง สบายเลย แล้วก็ด้านข้างก็จะมีประตูที่สามารถเชื่อมกับส่วนด้านข้าง ออกไปรับลมได้ค่ะ สบายๆ หรือว่าจะมีเก้าอี้สนามอยู่ด้านนอกนะทำเป็นมุมนั่งเล่นในสวน โอ้โห happy อย่างแน่นอน แล้วในชีวิตจริงการอยู่อาศัยมีความสะดวกด้วย เพราะว่าจากโต๊ะอาหารด้านหลังก็คือห้องครัวนั่นเองทำไว้ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใช้งานได้จริงไม่ต้องต่อเติมให้ปวดหัว ขนาดพื้นที่โอเคนะ เราสามารถ built in ชุดครัว เราสามารถมีข้าวของเครื่องใช้จัดวางได้ลงตัวค่ะ งานระบบต่างๆเนี่ยทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ประปาไฟฟ้าสุขาภิบาล รวมถึงหน้าต่าง ประตูหลังบ้านช่วยระบายอากาศ หรือว่าคุณจะติดตั้งพัดลมดูดอากาศ ติดตั้งเครื่องดูดควันเพิ่มเติมทำได้ค่ะ เพราะว่าผนังบ้านเนี่ยเป็นผนังก่ออิฐมวลเบาทั้งหมด เพราะฉะนั้นรื้อได้ทุบได้เจาะได้ไม่มีปัญหา แล้วก็ลานซักล้างหลังบ้านเนี่ยนะคะ เขาจะมีส่วนที่อยู่ใต้ชายคาด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถวางเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าได้ ไม่ต้องโดนแดด ไม่ต้องโดนฝนดีเลยแหละ อีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้ก็คือประตูที่เชื่อมกับโรงรถนั่นเอง เห็นไหมสะดวก เพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็คือห้องเก็บของอยู่ด้านนี้ค่ะ นี่เห็นไหม คืออันนี้ไอเดียทำให้ดูว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนห้องเก็บของให้เป็นห้องสัตว์เลี้ยงก็ได้สำหรับน้องแมว น้องหมา โอ้ยกุ๊กกิ๊กเลยทีเดียวแหละ ส่วนอันนี้ก็เป็นงานตกแต่งนะคะทำให้ดูนี่ใต้บันได ก็สามารถเจาะช่องเป็นชั้นวางของเป็นชั้นเก็บของได้สะดวกสบาย แล้วก็ด้านนี้เป็นห้องน้ำของชั้นล่างนะคะ ออกแบบให้เป็น powder room เพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยสะดวกมาก แล้วแถมดูแลเรื่องความสะอาดได้ง่ายมากๆด้วยเช่นเดียวกัน ด้านนี้มีอีกหนึ่งห้อง ห้องนี้เป็นห้องนอนที่ 4 อยู่ชั้นล่างนะคะสำหรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุสบายเลย สะดวกมากไม่ต้องเดินขึ้นลงบันไดแล้วห้องก็กว้างดูค่ะ สามารถวางเตียงขนาดใหญ่พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ตู้เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ได้ลงตัว และที่สำคัญที่สุดก็คือมีห้องน้ำส่วนตัวให้เสร็จเรียบร้อยเลย คือความอเนกประสงค์ของพื้นที่ของเขาเนี่ยต้องบอกว่าดีมาก ไม่มีผู้สูงอายุนี่ก็สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งาน จะเป็น โต๊ะทำการบ้านของเด็กๆ จะเป็นห้องทำงานส่วนตัว จะเป็นห้องนั่งเล่นของครอบครัว เป็น Entertainment Room ดูหนังฟังเพลง ทำงานอดิเรก ได้หมดเลยค่ะ พื้นที่เขา flexible สามารถใช้สอยได้ตามที่ต้องการ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำของห้องนอนที่ 4 สะดวกสบายมาก ไปดูชั้น 2 กันค่ะ บันไดนี้ออกแบบดีนะ ลูกตั้งลูกนอน ระยะก้าวเดินเนี่ยปลอดภัย บนชั้น 2 ของบ้านชิเซนนะคะ เป็นข้อพิสูจน์ถึงความใหญ่ของพื้นที่ใช้สอยบ้านหลังนี้ค่ะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยนอกจาก 3 ห้องนอนขนาดใหญ่ ทุกห้องนอนมีห้องน้ำส่วนตัวแล้วเนี่ยยังมีพื้นที่โถงกลางค่ะ นี่ แบบนี้คือกว้างๆ แล้วก็เป็นรูปตัว L แบบนี้ค่ะ โอ้โห คือ รองรับการอยู่อาศัยของครอบครัวได้แบบสะดวกสบายที่สุด เรื่องการจัดประโยชน์ใช้สอยเนี่ย แล้วแต่เจ้าของบ้านนะคะ จะเป็นมุมโต๊ะทำงาน เป็นห้องทำงานส่วนตัว เป็นมุมนั่งเล่นของครอบครัว เป็นมุมเพลย์รูมของเด็กๆ อาจจะมีกิจกรรมงานอดิเรกอะไรต่างๆ ได้หมดเลย คือพื้นที่กว้างมาก ลงตัวมากๆ ห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดก็คงต้องเป็น Master Bedroom ห้องนี้ล่ะค่ะ โอ้โห กว้างมาก คือพื้นที่สำหรับการใช้ชีวิตส่วนตัวเนี่ยสะดวกสบายที่สุด เตียง king size โต๊ะข้างปลายเตียงสามารถ built-in ชั้นวางทีวีได้ ความปลอดโปร่ง มีหน้าต่างด้านหน้าบานใหญ่ๆ ซึ่งตรงนี้จะมี daybed หรือว่า recliner นั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัวก็ได้ค่ะ แล้วก็โซนด้านนี้ค่ะ เห็นไหม กว้างมาก คุณสามารถทำ walk-in closet ทำห้องแต่งตัวตามแบบตามงาน Interior Design ที่คุณชอบได้เลย พื้นที่นี่ โอ้โห แยก His แยก Her แล้วก็ด้านในสุดก็คือห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ซึ่งสวยมากและกว้างมากๆ มาดูต่อค่ะ ห้องนอนที่ 2 ก็คือระหว่างห้องนอนที่ 2 และ 3 เนี่ยจะใกล้เคียงกันเลยค่ะ ขนาดพื้นที่ความปลอดโปร่ง ความน่าอยู่และความอยู่สบาย เพราะว่าทุกห้อง ห้องใหญ่ วางเตียงใหญ่ได้เฟอร์นิเจอร์ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัววางได้ครบ และที่สำคัญทุกห้องมีห้องน้ำส่วนตัว ดูดีมากๆเลย โอ้น่าอยู่ทุกห้องชอบการออกแบบ layout บ้านหลังนี้ค่ะ ก็คือ ทุกๆคนในครอบครัวสมาชิกสามารถมีพื้นที่ส่วนตัวมีห้องนอนขนาดใหญ่อยู่สบายแบบนี้ วางเตียงใหญ่ตู้เสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ หน้าต่างช่องเปิดรับแสงรับลมธรรมชาติ และ ห้องน้ำส่วนตัว มีทุกห้องเลย สวย น่าใช้ เนี่ยค่ะ คือออกแบบให้ห้องน้ำทุกห้องนะที่อยู่ในห้องส่วนตัวเนี่ยฟังก์ชันครบ มีโซนแห้ง มีพื้นที่ shower มีหน้าต่างระบายอากาศบานใหญ่ ๆ แล้วก็ กระเบื้องต่างๆเนี่ยดูสะอาดสะอ้านสวยงาม น่าใช้มากทุกห้องเลย ถึงแม้ว่าที่ MODEN รามอินทรา-หทัยราษฎร์เขาจะเตรียมแบบบ้านไว้ให้ถึง 7 แบบเลยทีเดียวนะคะ แต่จำนวนรวมของบ้านทั้งโครงการเนี่ยไม่เยอะนะคะ แค่ 169 ยูนิตเท่านั้นเอง แบบนี้เนี่ยดีเลย เพราะว่าเราจะได้บรรยากาศการอยู่อาศัยที่เงียบสงบไม่พลุกพล่าน แต่ว่าขณะเดียวกันพื้นที่ส่วนกลางของเขาจัดไว้ให้เต็มอิ่มนะคะ ตามมาตรฐานของ AP Thailand เป๊ะเลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สีเขียวตรงนี้ มีสนามเด็กเล่นกลางแจ้ง มีลู่วิ่ง มีมุมนั่งเล่นพักผ่อน แล้วก็รวมถึงคลับเฮาส์สระว่ายน้ำระบบเกลือ fitness room co-working space โอ้โห เต็มที่เลยทีเดียว บริเวณซุ้ม main gate ทางเข้านะคะ รวมถึงพื้นที่อื่นๆทั่วทั้งโครงการเนี่ยรปภ.กล้อง CCTV ดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาด้วยระบบคัดสรรที่จะอำนวยความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตของลูกบ้านได้มากยิ่งขึ้นด้วย Location ของโครงการนะคะ อยู่บนถนนหทัยราษฎร์ค่ะ ใกล้ Fashion Island ด้วยขับรถแป๊บเดียวก็ถึง สามารถเข้าออกโครงการได้ 2 ทางนะคะ ถนนหทัยราษฎร์แล้วก็ถนนสามวาค่ะ คือถ้ามาจากถนนรามอินทรา ก็เบี่ยงซ้ายเข้าถนนสุวินทวงศ์แล้วก็เข้ามาที่โครงการระยะห่างเพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้นเอง การใช้รถส่วนตัวก็สะดวกสบายค่ะ สามารถเชื่อมต่อเข้าถนนร่มเกล้าไปสนามบินสุวรรณภูมิ หรือว่าจะไปวงแหวนกาญจนาภิเษกเชื่อมต่อเข้ากับทางด่วนฉลองรัชโอ้โห สะดวกสบายไม่แพ้กัน หรือเราสามารถใช้รถไฟฟ้าได้ถึง 2 สายค่ะ สายสีชมพู แครายมีนบุรี หรือว่าจะไปสายสีส้ม ศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีก็ได้ ความสะดวกด้านอื่นๆ เพียบพร้อมนะคะ ใกล้ตลาดมีนค่ะ อยู่ปากซอยถนนรามอินทรา ตลาดสุวรรณเกลียวทองก็อยู่ตรงข้ามโครงการ ตลาดหทัยมิตร โรงพยาบาลสินแพทย์ โอ้สิ่งอำนวยความสะดวกครบเลย ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ใกล้ๆแถวนี้นะคะ Fashion Island นั่นเอง รวมถึงโรงเรียนดีๆ อยู่ในละแวกบ้านทั้งนั้น การใช้ชีวิตเนี่ยสะดวกสบายทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมาเนี่ยคือปัจจัยสำหรับการพิจารณาเลือกซื้อที่อยู่อาศัยนะคะ เรียกได้ว่าครบเครื่องเลยทีเดียวแหละ โดยเฉพาะแบบบ้านของที่นี่ Modern Japanese Style ค่ะ เรียบง่ายมินิมอลแล้วก็ออกแบบพื้นที่ใช้สอยให้รองรับกับการใช้ชีวิตของครอบครัว ตั้งแต่ครอบครัวเริ่มต้นไปจนถึงครอบครัวขยายได้อย่างสบายเลยทีเดียวแหละ พาครอบครัวเข้ามาเลือกดูแบบบ้านของเขานะคะ ที่นี่ MODEN รามอินทรา-หทัยราษฎร์ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ